ເຮົາກະກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີກັນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກໃນຄລິບກ່ອນເຮົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງສຳລັບການທົດລອງໃຊ້ລົດໄຟສາຍສີເຫຼືອງເນາະພີ່ນ້ອງ, ລົດໄຟຟ້າສາຍສີເຫຼືອງ ໃນການທົດລອງແບບຢູ່ໃນພາຍນອກເນາະພີ່ນ້ອງ, ສຳລັບພາຍນອກທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຖ່າຍນະພີ່ນ້ອງ, ທີ່ວ່າເພິ່ນຖ່າຍຈາກພາຍນອກໃນການທົດລອງລາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວແມນໄຊກໍຊິນຳພາພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງລະບົບ ຫຼືວ່າພາຍໃນຂອງລົດໄຟຟ້າສາຍສີເຫຼືອງນີ້ວ່າຊິມີຄວາມສະດວກ ຫຼືວ່າມີຄວາມສວຍງາມສ່ຳໃດ ຫຼືວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ສຳລັບພາຍໃນ ແລະກະການເດີນລະບົບຊິເປັນຈັ່ງໃດ ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້.
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เช้าวันจันทร์ ตื่นเช้ามาก ออกจาก รฟม. 7 โมง เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามีนัดที่จะทดสอบรถไฟฟ้าสายสี
เหลือง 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 เหลือง
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ซ่อมบำรุงนะคะ ของสายสีเหลือง ซึ่งมีที่เดียวเนี่ยแหละค่ะ ดูข้างหลังสิ
ดูหน่อย
ใช่ เกือบพร้อมนะคะ แล้วก็รถไฟฟ้าเห็นหรือยังคะพี่ก๊อฟ
ที่เห็นแล้ว
รถไฟฟ้าเห็นหรือยังคะ
เราเข้าไปดูไหม อยู่ในโรง
โมเดล แล้วก็อันเนี้ยที่เราถือนะคะ ที่น้องถือก็คือ เดี๋ยววันนี้จะมี Safety Talk ตอน 8 โมงครึ่ง ก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟฟ้าในวันนี้ เราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนทั้งหมวกและเสื้อนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
ໄດ້ນຸ່ງຊຸດ ໄດ້ນຸ່ງຊຸດສຳລັບວິສະວະກອນຄັກແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຊຸດຂອງວິສະວະກອນ.
นี่แล้วก็วัดอุณหภูมิปกตินะคะ วันนี้จะมาขบวนรถไฟฟ้าด้วยกัน เดี๋ยวเราเดินดูค่ะพี่ปุ้ย วันนี้เราจะได้ทำอะไรบ้างอะคะ
วันนี้เขาจะมาเทส ทดลองเดินรถอะค่ะ
อ๋อ เดินรถจริงเลยใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ถึงกับจริงค่ะ ก็คือจะเดินรถประมาณสัก 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ออกจากเดโป้ไป YL
ไป YL 13
13 ใช่ไหมคะ วันนี้ประมาณสี่สถานี
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะ ทีมของเราก็เกือบพร้อมแล้วน้องปอม วันนี้เดี๋ยวน้องปอมจะเป็นคนบีฟให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนดูแล test วันนี้ แล้วก็เป็นคนนำ test วันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้เดี๋ยวบีฟของเราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะ
สายสีเหลือง
ก็เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะใช้รถเบอร์อะไรนะคะ ออกไปที่สถานีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ความเร็วเท่าไหร่ ความปลอดภัยต้องเป็นยังไง ภายในรถควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ วันนี้ขบวนไหนนะคะ ที่เราจะเดินทางกันไป
เป็นรถเบอร์ 11 ค่ะ
เบอร์ 11 นะคะ
จะมีหลายคัน
Yes ไม่ใช่เบอร์ 8 นะจ๊ะ
ค่ะ รถเบอร์ 11
11
ตอนนี้ก็ 8 โมง 40 แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูชื่อปอมนะ จะเป็นคน lead test ของวันนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไร มีคำถามอะไรก็มาถามที่หนูได้เลยนะ หรือว่าถามที่กุ๊กไก่ก็ได้ เราสองคนมาจากทีม test นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะขึ้นรถขบวนเบอร์ 11 นะคะ ออกจาก depot
ให้น้องสรุปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ที่พี่ฟังมาเมื่อกี้ ใช่ น้ำจับใจความได้คือ ห้ามเดินเยอะ ห้ามกระตกกระตาก ไม่ใช่ ไม่มีคำนี้
คือหลักๆ จริงๆ ตอนที่รถเคลื่อนเนี่ย มันก็มีโอกาสที่รถมันจะเบรกฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ ดังนั้นเขาเลยพยายามให้เราพยายามนั่งหรืออะไรเงี้ยครับเป็นหลัก
พี่ปออันนี้คืออะไรอะคะ เหลืองๆ คานอะไรเอ่ย
พวกนี้คือเครนครับ คือ
เครน
ใช่ คือในการที่เราจะยกตัวอย่างตู้แอร์หรืออะไรเงี้ยจากด้านบนเงี้ย เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นกลุ่มเครนที่สามารถที่จะ access เข้าไปแล้วก็ยกอุปกรณ์ต่างๆออกมาได้ สังเกตว่าอย่างตรงนั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะของที่นั่งหรือว่าทางที่สามารถที่จะ access
ตรงไหนคะ
อย่างตรงนู้นนะครับ ก็คือตัวของวิศวกรหรือตัวของช่างเนี่ยสามารถที่จะเดินขึ้นไป
จะเป็น
แล้วก็
ทางไว้รถ
ตัวเครนเนี่ยก็จะเคลื่อนไปใช่ไหมครับ ดูจากระดับความสูงเนี่ยมันก็จะไปสามารถที่จะ access กับตัวข้างบนของขบวนรถ สามารถที่จะเข้าไปซ่อมบำรุงได้
ค่ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แต่ละคนก็ทยอยเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปส่องกันใกล้ๆเลยค่ะว่าขนาดความสูงเอยล้อเอยอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามแบบใกล้ชิดในวันนี้ค่ะ เรามาข้างๆ โอ้ นี่ดิฉันสูง 162 นะเนี่ยยังสุดมือเลยอะ สูงมากเลย อันไหนคือล้ออันนี้หรอ
เพราะว่าลมพี่น้อง
ใหม่ใหม่ใหม่มาก
ลมหลาย ลมหนาวพอ
คือจะซ่อมส่วนไหนของรถเนี่ย ก็คือขยับตัวรถมาไว้ตรงนั้น
มารีแอคชั่นกันอยู่ในพื้นที่โล่งเลยพี่น้อง อากาศหนาวหลาย
เรากลับมาอยู่กับทีมวิศวกร รฟม. กับเรื่องที่น่าติดตามนะคะ พี่ก๊อฟ พี่บิ๊กกับพี่ปอจะมาร่ายให้ฟังว่านี่คือพิธีกรรมอะไรคะ
เป็นการทำให้
ถือว่า
การเอารถลงมา
วิศวกรของเพิ่น
ที่ตัวไกด์เวย์บีม
น่าจะเป็นคนไทยเบิดเนาะพี่น้อง
เป็นความเชื่อแบบไทยๆ
ใช่ เหมือนเวลาเราซื้อรถใหม่อะไรเงี้ย เราก็จะไหว้สาธุ
ถือว่าเฮ็ดหยังก็แบบว่า
ตอนนี้นะคะ น้ำก็อยู่กับ ผอ. ฝรก. นะคะ
คนยุโรปเลยพี่น้อง สำหรับคนไทย ໃນການກໍ່ສ້າງ
ของ รฟม. ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลควบคุมระบบรถไฟฟ้าของทุกสายทุกสีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทุกสีครับ
แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่สีเหลือง ฝ่ายได้ทำอะไรบ้าง มีหน้าที่ มีบทบาทอะไรบ้างคะสำหรับที่นี่
ครับ ในส่วนของ ฟลฟ. ก็จะกำกับดูแลนะครับ ทั้งที่ปรึกษาทั้งผู้รับสัมปทานเนี่ย ในการจัดหาติดตั้งระบบรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ในส่วนของงานที่เกี่ยวกับระบบรถไฟฟ้าก็อย่างเช่นงานตัวรถไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็จะมีระบบ signaling ระบบไฟฟ้า
ค่ะ
ระบบแพลตฟอร์ม skin door ระบบ AFC นะครับ ซึ่งผู้โดยสารจะเข้ามาใช้ที่เป็น gate นะครับแล้วก็จะมีก็ในส่วนของการกว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเริ่มดูตั้งแต่งานออกแบบเลย
โอ้โห ฝ่ายก็ต้องดูงานออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่ว่าอย่างผู้รับสัมปทานออกแบบยังไง มาเป็นมายังไงเนี่ย ระบบจะเป็นมายังไง เราก็จะเริ่มดู
ค่ะ
ตั้งแต่ออกแบบ และตั้งแต่เริ่ม definitive design แล้วก็จะมา detail แล้วก็จะลงรายละเอียดมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ จนมาจนถึงขั้นตอนการออกแบบเสร็จ ก็จะเริ่มมีการผลิตติดตั้งของอุปกรณ์
ເກັ່ງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ວິສະວະກອນນີ້ລາວເປັນຄົນໄທ ຖືວ່າໜ້າຈະເປັນຫົວໜ້າວິສະວະກອນທີ່ວ່າລາວອະທິບາຍໄປເມື່ອກີ້.
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นที่จอดวีลแชร์ใช่ไหมครับ
นี่เป็นที่ จอดวีลแชร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ต้องรอก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะมีสติ๊กเกอร์ มีอะไรถูกไหมคะ
ມີບ່ອນຈອດສຳລັບ
เราไปข้างหน้ากันดีกว่า
ວີວແຊຂອງຄົນພິການອີກ.
คือตอนนี้ทุกคนกระจายตัวในแต่ละตู้อะค่ะ พี่ขา อันเนี้ยเก้าอี้นี่มันของโมโนเรลนี่มันจะไม่เหมือนสายสีม่วงสายสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ดูมันมีทางขวางด้วย
ใช่ ที่เห็นอยู่นี้ตู้นี้จะมีทั้งหมด 16 ที่นั่งนะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็ 14 ที่นั่ง
สะอาด
ทั้งขบวนเนี่ยมี 60 ที่นั่ง
60 ที่นั่ง สี่ตู้ สี่ตู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนึ่งขบวน
ใช่ครับ
มาซูมจอสิ ระบบเขาแบบ อันนี้มีคน control ใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อ
วันนี้เราจะขับขึ้นไปแบบ manual mode
ວ້າວ ຂີ່ລົດໄຟຊົມວິວພີ່ນ້ອງ ກາງກຸງເທບເລີຍ.
เราจะมีที่สถานีควบคุมที่เรียกว่า OTC ตะกี้เนี้ย
อ๋อ เป็นคน control
ไม่ได้เป็นคน control ค่ะ ก็มันเป็น auto หมดเลย
หรอ
ก็คือเราใส่โปรแกรมเข้าไปแล้ว แล้วก็เป็น auto หมดเลย ในห้องนั้นน่ะ มันก็จะมองได้ว่าตอนนี้รถไฟอยู่ที่ไหน
อ๋อ
เบอร์ไหนอยู่ที่ไหน
เปิดปิดประตู ถึงเวลาเปิดปิดประตู
ได้ มองเห็นได้
นี่พี่ก๊อฟ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาจริงน้องปอมปอมบอกว่าเขาจะมีการมีห้องควบคุมที่จะเซตระบบไว้หมดเลย จะได้ไม่ต้องมีคนมายืนตรงนี้แล้ว
ใช่ ก็ไม่มีคนขับ ทุกอย่างก็
ไร้คนขับไง เป็นไงบ้างครับอยู่บนรถไฟฟ้ามานาน
ชิวๆค่ะ ชิวๆไปเรื่อยๆ มองฟ้ามอง บรรยากาศรอบๆนะคะ มองร้านอาหารดีกว่าเพราะใกล้เที่ยงแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็หิวใช่ไหมครับ
หิวมากเลยค่ะวันนี้พลังงาน ความหวานในใจฉันมันต่ำลงนะคะ
แคมเปญเราหรือเปล่า
ใช่เลยพี่ดูดิประชาชนเขาตามถ่ายรถไฟฟ้า
ดูดิโอ้
อุ้ยพี่เขาจริงจังมากเลย
เขาไลฟ์นะครับ
อันนั้นเขาไลฟ์เหรอเออเนาะเขาแบบจริงจังมากเลยอะ
ว้าวสูงเนาะพี่น้อง
ตอนนี้เรากันอยู่กันที่ YL14 นะคะ เขาเปิดประตูแล้วตรงเป๊ะไหมประตูตรงเป๊ะไหมไปดูซิ เห็นไหมเปิดประตูตรงเป๊ะตรงช่องเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กับวิศวกรหนุ่มของรฟม.เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราคิดกันไปเองนะคะว่าข้างใต้คือที่เก็บกระเป๋าจริง ๆ ไม่ใช่ใช่ไหมคะพี่บิ๊ก
ไม่ใช่ครับผม มันจะเป็นที่เก็บบันไดฉุกเฉินนะครับ
อันนี้คือที่เก็บบันไดฉุกเฉินเหรอคะ สามารถแกะออกมาได้เหรอคะ
เปิดได้ครับผม
เปิดได้ คือถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาปุ๊บ ใช้บันไดนี้เพื่อจะลงจากรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือในกรณีฉุกเฉินนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีบันไดอยู่ เราก็เปิดลงมาปั๊บ เราก็จะดึงบันไดออกมา
ดึงบันไดออกมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเอาบันไดไปไว้ตรงไหนต่อคะ
ไปพาดตรงประตูตรงเนี้ยครับเราก็จะเปิดประตูออกก่อน
แสดงว่าไอ้สีน้ำเงินกับสีม่วงมันจะมีประตูฉุกเฉิน ถูกไหมพี่บิ๊ก แต่อันเนี้ยไม่มีก็คือใช้ประตูนี้เลย
ก็คือสีน้ำเงินกับม่วงมันก็สามารถเปิดประตูนี้ได้เหมือนกันครับ
ระบบ safety ก็ถือว่า
อ๋อ
สุดยอดพี่น้อง
แล้วถ้าสมมุติว่าเกิดแอร์ดับไฟดับอย่างเงี้ย
ถือว่าเพิ่นเกียมระบบ safety ไว้เบิดทุกอย่าง
แอร์ดับไฟดับ
จะทำยังไงคะ ไปดูค่ะ
เปิดตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ มันจะมีช่องเปิดให้อากาศเข้าได้
แอร์ดับไฟดับปุ๊บเราต้องการอากาศปุ๊บมันก็จะแก๊กแก๊ก
แก๊กออกมา
แก๊กนี้แก๊กด้วยมือของเราเองนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะสามารถมีอากาศถ่ายเทนะคะ
โคตรละเอียดเลยเนาะพี่น้องสำหรับการออกแบบ
เออใช่พี่บิ๊กแล้ว มีปุ่มแดงๆอะค่ะพี่ก๊อฟที่นั่นอันนั้นเอาไว้ทำอะไรอะคะ
ปุ่มแดงๆตรงนี้ ปุ่มไม่ใช่ปุ่มครับ มันจะเป็นที่สำหรับเปิดประตู
ที่สับ
ตรงนั้นแหละมันก็เหมือนเดียวกันอันเดียวกัน เนี่ย เวลาใช้เราก็ดึงมันเข้าหาตัวโป๊ะประตูก็จะ บล็อกออกมานิดนึงเราก็สามารถเปิดด้วยมือได้ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ใครอยู่ๆอยากจะดึงก็ดึงนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
โดนค่าปรับนะครับผมไม่แน่ใจกี่บาทนะครับ
โดนค่าปรับนะ
ສຸກເສີນເທົ່ານັ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າຊິໃຊ້ໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຊິດຶງໂຕທີ່ວ່າເພິ່ນອະທິບາຍ.
เป็น smoke detector
เหมือนคอนโดป่ะ เวลาเรากินสุกี้ปิ้งย่างในคอนโด แล้วมันก็จะแบบดังขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ
ปุ่มแดงๆ นี้มีไว้ทำอะไรอะคะ
เป็นสัญลักษณ์ว่าประตูตัวเนี้ยครับเปิดอะครับ
มันไม่ใช่ปุ่มนะ มันเป็นหลอด
เป็นหลอดไฟ
ຖືວ່າເພິ່ນເຮັດຕໍໝໍ້ຖືວ່າສູງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ตอนนี้ก็การทดลองนั่งของเราเป็นไงบ้างนะ
สมูทมากเลยค่ะ ตอนนี้
ຊົມວິວໄດ້ແບບສະບາຍເລີຍ
ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น วันนี้ถือว่าผ่าน
ອໍ ມີຫຼາຍຄັນ.
เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สำหรับการนั่งรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลือง ทุกคนแยกย้ายกันเร็วมากนะคะ ใช้เวลาไปเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ นั่งไปเรื่อยๆ ไม่มีปัญหา ทุกอย่างปลอดภัยดี สบายดีค่ะ แล้วเดี๋ยวประชาชนทั่วไปนะคะ ถ้ามีโอกาสไม่นานเกินรอ เจอกันใหม่ค่ะ See you. นี่คือโฉมหน้าของตากล้องในวันนี้นะคะ
ຈົບກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ສຳລັບການນຳສະເໜີຂອງເພິ່ນກ່ຽວກັບລົດໄຟສາຍສີເຫຼືອງນີ້ ຖືວ່າທາງດ້ານໃນຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍ ການວາງລະບົບຕ່າງໆ ການອອກແບບຕ່າງໆ ຖືວ່າຄົບຄັນ ເລື່ອງລະບົບເຊບຕີ້ ລະບົບອຳນວຍຄວາມສະດວກ ຖືວ່າສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າດ້ວຍສີມືຄົນໄທເລີຍພີ່ນ້ອງ ສຳລັບລົດໄຟສາຍສີເຫຼືອງນີ້ ກໍຖືວ່າຍອມຮັບພີ່ນ້ອງວ່າຄົນໄທຖືວ່າເກັ່ງຫຼາຍ ບໍ່ວ່າຊິໃນການຜະລິດຫຍັງຕ່າງໆ ຖືວ່າຖ້າເປັນແບຣນ Made in Thailand ນີ້ ຖືວ່າທຸກຄົນໝັ້ນໃຈພີ່ນ້ອງວ່າເປັນຂອງທີ່ວ່າໄດ້ມາດຕະຖານ. ແລະສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິມີຢູ່ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃນການມານຳສະເໜີກ່ຽວກັບລົດໄຟສາຍສີເຫຼືອງ ສຳລັບການນຳສະເໜີການທົດລອງລະບົບ ຫຼືວ່າການເບິ່ງດ້ານໃນຂອງລົດໄຟສາຍສີເຫຼືອງພີ່ນ້ອງ ທີ່ຢູ່ກຸງເທບ ກະຊິມີຢູ່ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແລະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິມີຢູ່ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບບ່າວແມນໄຊຈົນຈົບພີ່ນ້ອງ. ແລະຕອນນີ້ກໍຕ້ອງຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.